แม่ค้าแม่ขาย
สนใจก็แต่เรื่องแบง
เออนะเป็นพ่อค้าแม่ขายมันก็สนใจเรื่องสตางค์นะกะ
พ่อค่ะ ปี
ฮะ
แล้วแค่หมูตอแหลบายสาว2,000มาขายล่ะ
หลง หลง ก็ขายอยู่แต่ว่ามันได้น้อยกำไฮมินนะ
ฮะ
กำไฮมิน
กำไฮมิน
อืมกำไฮมันมิน
กับปี้ยังบัดจ้างป้นทอดเอา
หมูแปง
ปี้ยังบัดจ้างป้นทอดเบากำไฮ
ก็ เปิ้ลทอดนะพี่ไม่ได้ทอดเองเหรอ
อี
เออ
บัดจ้างแล้วมันยังไงปี้บัดได้ทอดเองแล้วปี้มีปัญหากับมินเนี่ยอย่าง
มินกับไฮมิน
กับมันใจมันเป็นมินไงพี่แล้วตัวจะบางงามผู้ก่อโฆษณาสินค้าความงาม
มิน มินนี่ตัวคิดว่ามินอะอย่างประเดี๋ยวเนี่ย
กับที่หม้อข่างไงที่หม้อข่างที่ใส่น้ำมัน
โอ้ย
ที่ติดดำๆอ๋อ
ติดก้นกระทะเอออันนั้นประกองว่ามีนมีนมีนเออแม่นละมีนที่มันดำๆติดปื้นหม้อขางปื้นกระทะนะมีน
ดำๆเจ้า เดี๋ยว จังไฮบ้านน้องนี่นะเปิ้นบอกว่ากระทะหรือว่าหม้อขางอ๋อ
อ่า อ่าหม้อขางกับกระทะอันเดียวเออใช่ใช่
อันเดียวกันนะหม้อขางหรือกระทะนะ ที่มันติดแล้วมันดำๆนะบ้านน้องเปิ้นฮ้องว่ามิน
เจ้า บ้านพี่ก็ฮ้องว่ามีน
เมืองฟางนะ
อ่า
เมืองฟางก็ฮ้องว่ามิน
พี่ก็ฮ้องว่ามีน
การเดียวกันที่พี่ว่านะกะ
พี่อยู่เมืองฝางก็กำไฮมินแต่พี่ที่พี่บอกว่าแคบหมูกำไฮมินเนี่ยบ่ได้กำไฮที่ดำๆนั้นบ่ใช่
มันติดหน้าติดตาติดมือ
ก็พี่บ่ได้ทอดมันจะมาติดพี่เนี่ยอย่างอ่ะ
ติดเข่าอี
มันมาใจคือกำไฮมินคือกำไฮมันได้น้อยบัดใจมินหม้อบัดใจมินที่กินก้นกระทะ กำไฮมินคือกำไฮได้น้อยหมูแป้งหนังหมูแป้งคนทอดกับเราไหนจะถุงไหนจะส่งแถมมันได้กำไฮมินขายเนี่ยขายอยู่แต่กำไฮมินคือได้กำไฮน้อย
พี่ก็ยังบอกว่าได้กำไรน้อย
ก็พี่ก็คิดเขาว่าน้องอ่ะเข้าใจแล้วว่ากำไฮน้อยเนี่ยคือกันเมืองคนเมืองพูดว่ากำไฮมินบัดได้หมายความว่าทอดแล้วมินหม้อเต็มหน้าเต็มตาเต็มตัวนั่นกำไฮมิน
แล้วอันติดหม้อขางอะเหรอ
ก็มินนะมินหม้อขางขมเมามันนะที่มันก้นมันดำๆนะ
อันนั้นก็มิน
อันนั้นก็มินเหมือนกัน
แล้วพอใจรวมกันได้กะ
ก็มันก็บัดจ้ายคือความหมายมันอะกำไฮมินคือบัดได้หมายความว่ากำไฮและหน้าดำมินติดหม้อบัดจ้ายมินนี่คือกำไรน้อยกำไรแทบจะไม่มีเลย เออแล้วก็อันถ้าทอดแล้วเอามือไปเต็มหม้อขางหน้าดำแล้วก็มินเหมือนกันอันนั้นเพราะว่ามินหม้อ
อี
เออ
แล้วที่ว่าพุทธตื่นนี่เหรอพี่
ปุดตืนกับปุดตืนก็คือขาดขาดอะปุดไปว่าขาดอะ
อ๋อ
ปุดตืนก็คือว่าตืนก็คือทุนคนเมืองเพิ่นว่าปุดตืน
เตือน กำอาขาดกำไรขาดทุนขาดก็คือปุดเตือน
อ่า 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 ก็คือ
พี่แล้วพี่บอกว่าพี่จีบน้องอย่างก็น้องอามน้องปูน
มันน้องหยาง อ่า
มาน้องเอ็ม
อ่า
มาน้องมอดแล้วพี่บอกว่าพี่เสียเวลาขนาดพี่ปุดเตือนพี่จะไปทำค้ากำไรกันหน่อยหมูนี่อย่างใดน้องกังง
อืม ที่ปุดตืนกะเพราะว่าเขาเอาเปรียบเขาไง เขาก็มาเอาติ๊กๆอ่ะ
เอาความรักพี่ไปย่า
เอามาเอาความรักความเลิกมันมาเอาสตางค์ไปนะไก่อีล่า
พี่มันไม่ได้เกี่ยวกับค้าขายจะไปใจพุทธตื่นได้อย่างไรอ่ะ
เออมันปูดตืนถ้าครบหมูเนี่ยแค่คิดก็ขาดทุนละอืม
อีแค่
ปูดตืน
คิดว่าหลงรักเขาก็พุทธตื่นแล้ว
เจ้า เออปูดตืนแล้วบัดเดียวเนี่ย
พี่เฮมบอกว่าแค่คิดก็กำไรหมิ่นแล้ว
เออ
มาได้กะ
อีนี่
มารวมกันได้ก็
มันคนละเรื่อง
ฮ่ากำไรน้อยพี่ก็ว่ากำไรมินพี่สาวก็ว่ากำไรมินแล้วน้องถามบอกว่า
ถ้าขาดทุนก็ขาดทุน
ขาดทุนก็คือปุดตืน
มันเป็นความรู้สึกว่าขาดทุนก็คือว่าเราไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่อันนี้เป็นคำว่าปุดตืนก็คือถ้าเป็นการลงทุนเท่ากับปุดตืนเพราะเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยมีแต่เอาไปให้เขาให้เขา
คบน้องอาร์มแล้วพี่กำไรหมิ่นนี่มาได้กะ
มาได้คนละเรื่อง
คำมาได้เนาะคบน้องปุ้นแล้วพี่
ปอมึงอะ
ฮะ
เลอะเทอะละเริ่มเลอะเทอะละเด็กไปนี่มากูเด็กกูเยียกินยาแก้ปวดละยัง
มาใจน้องหนูงง แล้วสรุปได้บ่น้องมอดก็
มาได้อะอย่างสักอย่างก็แค่ปนบอกว่าครบแล้วมาได้
กำ สรุป น้องมอดนี่กำไฮมินก็ว่าปุดตืน
มาได้